สวัสดีค่ะ พิมพรสวรรค์จักรราศีค่ะ กลับมาพบกันในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน สิงห์จะเป็นยังไงในปี 2569 ถ้าสิงห์ทราบลัคนาให้ดูลัคนาคู่กับราศีไปเลยนะสิงห์จะได้แม่นยำมากๆพิมพ์จะบอกสิงห์ว่าคลิปนี้เนี่ยนะสิงห์ต้องฟังดีๆเลย ฟังให้มันเข้าไปอยู่ในใจให้ได้เลยนะเพราะว่าปีหน้าปี 2569 ที่จะถึงเนี่ยนะ สิงห์จะต้องวางแผนให้กับตัวเองให้ได้เยอะที่สุดเพราะเป็นปีที่สิงห์เองอ่ะจะหลุดพ้นจากอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างใช้คำว่าหลุดพ้นเลยนะ ใช้คำว่าสิงห์เองจะเติบโตขึ้นอีก step หนึ่งคือทุกอย่างอ่ะจะดำเนินไปด้วยความรวดเร็วมากๆจังหวะปีหน้าเนี่ยนะเป็นปีที่ดาวใหญ่ๆจะย้ายกันถึง3ดวงนั่นก็คือดาวเสาร์ ดาวพฤหัสแล้วก็ดาวพระราหูเพราะฉะนั้นจะส่งเสริมมาเพิ่มให้กับสิงห์เป็นยังไงเรามาชมมาดูมาพิจารณามาวางแผนร่วมกันเลยเราจะได้รู้ว่าเราจะได้ไปทางนี้ก่อนนะจะได้มีความสำเร็จจะได้มีความสมหวังนะอะไรที่ยังไม่ใช่เรื่องในเวลานี้อย่าเพิ่งไปคิดเราจะได้ไม่เสียเวลาไปคิดให้มันผิดเรื่องนะเรามาเริ่มต้นเรื่องกันเลยค่ะในปี 2569 ทั้งปีเลยจะเป็นไทม์ไลน์คร่าวๆก่อนเพราะแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีดาวเล็กดาวน้อยมาคอยเขาเรียกว่าจอยให้มันมีเรื่องนู้นเรื่องนี้มาเกิดขึ้นร่วมด้วยแต่ดาวใหญ่ๆเนี่ยจะทำให้ชีวิตเราอ่ะจะต้องโฟกัสไปในเรื่องนั้นก่อนนะคะ เริ่มกันเลยในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 วันดีเดย์ของสิงห์มากๆเลยเป็นวันที่ดาวพระเสาร์โบกมือลาสิงห์แล้วบอกสิงห์เปิดประตูหน้าบ้านออกมาฉันไปแล้วนะฉันไม่กลับมาแล้วสิงห์โชคดีมีชัยนะสิงห์จ๋า พระเสาร์เนี่ยก็ได้เดินออกจากปัตตนิเดินเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะแล้วแล้วพระเสาร์อ่ะเขาเป็นดาวเจ้าเรือนอริมรณะอริเนี่ยแปลว่าอะไรศัตรูหมู่มารอุปสรรคปัญหาหนี้สินเข้ามรณะจบสิ้น แต่เขาอยู่ไปถึง2ปีครึ่งพระเสาร์เนี่ยอยู่ไปจนถึงวันที่ 12 เมษายน 2571 เพราะฉะนั้นเนี่ย พระเสาร์ดวงนี้เนี่ยจะส่งเสริมทำให้ตัวสิงห์เองไม่มีปัญหาเกิดขึ้นแล้วหลังจากนี้จะเป็นปัญหาเดิมๆที่คุณจะต้องจบให้ได้ภายใน 12 เมษายน ปี 2571 คุณต้องจบให้ได้ จะจบเรื่องอะไรบ้างอยู่ที่แต่ละบุคคลแล้ว คุณจะต้องจบต้องจากต้องลาจากเรื่องที่มันไม่ถูกต้องจากเรื่องที่เคยเลี้ยงมานานพยายามสลัดให้ได้เนี่ยแหละคือบริบทของเสาอำลาแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเสาอำลาปุ๊บพระราหูยังเป็นเกษตรแล้วเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเล็งลัคนาทำให้ตัวสิงห์เองตั้งแต่ 13 กุมภาพันธ์คุณจะมีชะตาชีวิตที่สดใสมากขึ้น อันนี้อาจจะใช้ได้เลยว่าฟ้าหลังฝนรุ้งสดใสมีอยู่จริง สดใสเหมือนผมฉันหรือเปล่าเนี่ยที่สีสดขนาดนี้แล้วก็สิงห์ฉันบอกเลยว่าฉันดีใจกับเธอด้วยเลยนะเพราะตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปอ่ะฟ้าใหม่ชีวิตใหม่อ่ะมีอยู่จริงทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นแล้วพอพระเสาร์เนี่ยเขาพ้นไปปุ๊บคุณจะรู้สึกถึงความสว่างที่สดใสมากขึ้นตอนนี้พระราหูอยู่ดวงเดียวเป็นเกษตรเนี่ยนะทำให้คุณรู้สึกเลยว่าสิ่งดีๆเนี่ยกำลังจะเล็งมาอยู่ที่ตัวฉัน ดาวปัตตนิเป็นเกษตรเนี่ยทำให้คุณน่ะจะได้ดีจากเขาเรียกว่าคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนหรือใครที่นำพามาให้คุณเพราะฉะนั้นจังหวะนี้หลังจาก13 กุมภาพันธ์เนี่ยคุณต้องพยายามไม่มีปัญหากับใครเวลาจะคุยจะเจรจาอะไรใช้เหตุผลนำใช้เขาเรียกว่าสตินำต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างควบคู่กันไปคุณต้องมี vision ในการพูดมากขึ้นสุขุมมากขึ้นคุณอย่าเกลี้ยกล่อมอย่างที่ผ่านมาการที่คุณมีเขาเรียกว่าพวกพ้องทีมงานหรืออะไรก็แล้วแต่เยอะแยะแค่ไหนเนี่ยคุณต้องมีทั้งพระเดชแล้วก็พระคุณบารมีอย่างเดียวอาจจะทำให้คุณอยู่ได้ไม่ยั่งยืนทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องมีความเมตตาอยู่ด้วยค่ะเนี่ยพิมพ์ฝากเลยนะตั้งแต่วันที่13 กุมภาพันธ์เนี่ยคุณดีขึ้นมากเลยนะส่องกระจกเลยค่ะพอวันที่14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ส่องกระจกเลยดูสิโอ้โหวันนี้หน้าตาฉันสดใสมากเลยดูสิดูสวยดูหล่อดูแพรวๆแล้วเกินลองดูนะจริงๆคือเวลาคนเราอ่ะพอดวงเปิดเนี่ยนะสง่าราศีมาทันทีเลยนะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดูไบรท์มากสำหรับคุณเวลาจะคุยจะพูดจะทำอะไรดูสดใสไปหมดเพราะฉะนั้นเคล็ดลับเลยคุณหลังวันที่13 กุมภาพันธ์69เนี่ยคุณจะต้องมีพลังงานดีๆพลังงานบวกๆพูดถึงแต่สิ่งดีๆคิดสิ่งดีๆคุยกับคนดีๆคนที่ไม่ดี toxic ตัดทิ้งก่อนนะ หรือเรื่องที่ไม่ดีเรื่องที่ไม่ enjoy ไม่ต้องพูดยิ่งเช้าขึ้นมายิ่งไม่ต้องพูดเลยพูดแต่เรื่องที่ดีๆสดใสซาบซ่าเข้าไว้พลังงานบวกๆจะนำพาให้คุณมีเรื่องบวกๆดีๆเข้ามาใครจะไปติดต่องานเช้าขึ้นมาเฉยชมตัวเองต่อหน้ากระจกเลยคุณวันนี้ฉันจะต้องได้งาน วันนี้ทุกคนจะต้องประทับใจในผลงานของฉันคือทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันเหมือนใจของคุณในเวลานี้ที่พระเสาร์ไปในช่วงเวลาแรกอาจจะดูเคว้งหน่อย พอพระเสาร์ไปเริ่มเคว้งเริ่มเหงาเพราะนั้นตอนนี้คุณต้องมีพลังให้ตัวเองสูงสุดเลยนะสร้างพลังสร้างกำลังสร้างตัวเองให้เข้มแข็งในรูปแบบของตัวเอง คุณไม่ถูกเสาบดบังแล้ววันนี้คุณมีความเป็นเจนใหม่เกิดขึ้นกับตัวคุณอย่างแน่นอนค่ะ มาต่อกันเลยนะในวันที่31พฤษภาคม 2569 ค่ะดาวพฤหัสบดีเดินเข้ามาอยู่ในบ้านของเรือนวินาศได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยวินาศเนี่ยหมายถึงเบื้องหลัง หมายถึงข้างหลังหมายถึง backup หมายถึงเขาเรียกว่าสิ่งที่จะมาเป็น back ให้กับคุณน่ะผู้ใหญ่ หรือแม้แต่คนที่จะมาเป็น ที่ปรึกษาให้กับคุณ ตรงนี้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยอ่ะไม่ใช่ว่าพอพฤหัสเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยคุณจะมองว่ามันเป็น part เสียอย่างเดียวมันมีทั้ง part ดีและเสีย ดีก็คือเขาได้ตำแหน่งใหญ่เขาได้ตำแหน่งมหาอุดให้เกียรติตำแหน่งเขาด้วยเขามีตำแหน่งมหาอุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเป็น backup เป็นอะไรที่ให้คุณคอยได้รับคำปรึกษาที่ดีได้เขายังคอยช่วยเหลือคุณได้ในขาที่ดีขาหนึ่งก็คือคุณเองจะมีคนคอยช่วยเหลือแบบชนิดที่คุณเองก็ไม่คาดคิดพอพระรหัสเนี่ยเขามาจากเจ้าเรือนมรณะคนที่คุณคิดว่าเขาไม่น่าจะช่วยคุณแต่หลังวันที่31พฤษภาคม 2569 เขากลับมาช่วยคุณคนที่คุณมองข้ามนั่นเองเขามาช่วยคุณแต่คนที่คุณน่ะโฟกัสว่าเขาจะช่วยคุณน่ะคนนั้นน่ะเขาไม่ช่วยคุณเหมือนอาจจะมองอะไรผิด อันนี้อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่พระรหัสอยู่ในเรือนวินาศแต่อีกนั่นแหละจังหวะเสียก็คือว่าพระรหัสเนี่ยเขาเป็นดาวเจ้าเรือนอะไรปุตะวินาศเนี่ยคุณเองเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องที่อาจจะนำมาซึ่งความยุ่งยากใจลำบากใจหรืออึดอัดใจให้กับคุณหรือบางคนช่วงเวลานี้ตั้งแต่พฤหัสเดินมาก็คือ31พฤษภาเนี่ยนะผู้หลักผู้ใหญ่ดีหมดเลยมีคนคอยช่วยเหลือคุณดีหมดเลยข้างบนเนี่ยดีหมดเลยแต่ข้างล่างเนี่ยบริวารฉันเนี่ยโอ้โห เรียกได้เลยว่าทำให้ฉันหนักใจมันจะเป็นแบบนี้เกิดขึ้นไม่นานค่ะไม่นานเดี๋ยวก็จากหายไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพิมพ์แปลในลักษณะดวงดาวทุกอย่างมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีไม่ได้มีอะไรที่ดีอย่างเดียวไม่ได้มีอะไรที่เสียอย่างเดียวนะจ๊ะ มาต่อกันเลยค่ะในวันที่20ตุลาคมเลยค่ะ2569ดาวพฤหัสบดีเดินเข้าทับตัวสิงห์แล้วมาอยู่ในบ้านของอาทิตย์อาทิตย์ก็เป็นมิตรกับพระรหัสด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพระรหัสเนี่ยเขามาเจอกับพระอาทิตย์เขาบอกอาทิตย์ฉันมาเยี่ยมเธอนะโอ้อาทิตย์ก็บอกว่าโอ้พระรหัสเธอเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของฉันนานๆมาหาฉันทีนึงอยู่กับฉันให้นานๆนะ นะพฤหัสกับอาทิตย์ก็เป็นคู่มิตรที่ดีต่อกันเพราะฉะนั้นพฤหัสมาเข้าบ้านคุณเนี่ยทำให้คุณมีความอะไรสว่างยิ่งกว่าสปอตไลท์ LED 4,000 วัตต์อีกนะ เขาเรียกว่าสว่างไสวเลยนะเป็น day life เลยก็ว่าได้คือสว่างมากอะทำให้คุณจะได้ในเรื่องอะไรปุตะค่ะตนุสิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณหรือคุณเองเข้าไปสู่ชีวิตใหม่บทบาทใหม่อะไรใหม่ๆจะเกิดขึ้นแน่นอนที่สุดแล้วเล็งมากับดาวพระราหูเนี่ยนะคู่นี้เนี่ยนะเขาเป็นคู่เปลี่ยนแปลงเป็นคู่ที่เกี่ยวกับเรื่องการค้าขายการเก็งกำไรด้วยเพราะฉะนั้นจะส่งเสริมมาเพิ่มในเรื่องการเงินด้วยค่ะตั้งแต่วันที่เท่าไหร่20 ตุลาคมเป็นต้นไปเลยรอเลยนะ แล้วมาต่อกันเลยค่ะในวันที่22 พฤศจิกายนเลยคุณ22 พฤศจิกายนดาวพระราหูเดินเข้ามาอยู่ในเรือนอริแล้วได้ตำแหน่งมหาจักรพิมพ์ต้องบอกว่าปัตตนิอริแล้วได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยในที่นี้เนี่ยนะพระราหูเนี่ยนะเขาเป็นในเรื่องของอะไรบางคนน่ะ อริเนี่ยเขาหมายถึงในเรื่องของหนี้สิน บางคนก่อนหน้านี้มีหนี้สิน พอพระราหูเข้ามาเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอริปุ๊บปัตตนิอริมีการเคลียร์หนี้จบ เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่ 22 พฤศจิกายน 2569 แล้วพระราหูอยู่ไป 18 เดือนนะอยู่ไปจนถึงวันที่ 10 มิถุนายน 2571 เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คุณรู้ไว้เลยว่ามีโอกาสหมดหนี้มีโอกาสจบหนี้มีโอกาสเคลียร์หนี้มีโอกาสคุยแล้วจบ เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ 22 พฤศจิกายน 2569 และถ้าใครไม่มีหนี้สินล่ะคะอาจารย์ ถ้าใครไม่มีหนี้สินเนี่ยก็ต้องไปดูว่าในช่วงเวลาที่พระราหูเดินเข้าอริเนี่ยหมายถึงงานประจำคุณมีโอกาสในการแก้ไขเรื่องการงาน คุณมีโอกาสในการแก้ไขเรื่องปัญหาชีวิตปัญหาในชีวิตคุณอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเลี้ยงไข้มานานคุณจะมีการจบชนิดที่ว่าจบบริบูรณ์จบสมบูรณ์ไม่มีใครได้ใครเสียทุกคนแฮปปี้กันหมดทุกภาคส่วนเพราะว่าดาวพระราหูเดินมาเข้าอริแล้วได้ตำแหน่งมหาจักร ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองจะมีการจบแบบบริบูรณ์เกิดขึ้นในทุกๆเรื่องที่คุณเคยมีปัญหาใช้เวลาหลังจาก 22 พฤศจิกายน 2569 บวก 18 เดือนคุณจบแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นจะมีในเรื่องของการแก้ไขที่ถูกต้องบางคนอริหมายถึงสุขภาพอยู่ดีๆปุบปับฉับพลันปี 69 เนี่ยตรวจเจอเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นคุณมีการแก้ไขแก้ปัญหาในเรื่องสุขภาพ ถ้าไม่ใช่สุขภาพคุณ ปัตตนิอริก็หมายถึงสุขภาพคู่ครองสุขภาพคนในบ้านใครที่เกี่ยวข้องกับคุณในเวลานี้คุณเองอาจจะได้จบปัญหาเหล่านั้นไปเช่นเดียวกันค่ะเห็นไหมสิงห์อันนี้คือไทม์ไลน์คร่าวๆนะที่เพื่อนพิมพ์เนี่ยนะจะบันดาลเขาเรียกว่ามาให้สิงห์นะได้รับรู้ก่อนเพี้ยนเลย นะเพราะนั้นน่ะเพื่อนสิงห์เนี่ยนะก็ต้องนำไปใช้ให้มันถูกหลักถูกเกณฑ์ที่พิมพ์บอกไปสิงห์ก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยเนี่ยเปิดมาปีเนี้ยปี 2569 เนี่ยนะ เป็นปีม้าไฟด้วยแล้วฉันก็เป็นคนธาตุไฟด้วยสิงห์เนี่ย เปิดมาเนี่ยได้ดีมีเฮเนี่ยตั้งแต่13 กุมภาพันธ์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังวันที่13 กุมภาพันธ์เนี่ยจะมานั่งเศร้านั่งแซดไม่ได้แล้วฉันจะต้องสดใสซาบซ่า healthy ทุกวันมีพลังในการสูบฉีดคิดอยากจะทำอะไรต้องทำไม่ใช่คิดอย่างเดียวแล้วไม่ทำไม่ต้องคิดเสียเวลาทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งต้องเขาเรียกว่าบันดลบันดาลตัวเองไปทำในสิ่งที่ตัวเองมุ่งมั่นเอาไว้ให้ได้เลยเพราะมันเป็นปีที่คุณจะต้องยกระดับชีวิตของคุณหลังจากที่นิ่งมานานหลังจากที่ลงมานาน อันนี้บอกไว้ก่อนเลยพูดเนี่ยพูดจากใจเลยนะว่าปี 2569 เป็นปีที่คุณจะยกระดับชีวิตคุณให้สูงขึ้นได้ด้วยมือของคุณเองแล้วคุณเองก็จะได้รับความร่วมมือจากคนรอบๆข้างคนที่คุณคาดคิดไม่ถึงซะด้วยซ้ำที่จะให้โอกาสคุณหรือมันจะมีเขาเรียกว่า pop up เรื่องพิเศษเกิดขึ้นกับคุณแต่ part ในที่นี้ให้คุณรู้ว่าสัญญาณแรกเลยเนี่ยมันจะมีเรื่องเก่าๆที่เข้ามาทำให้คุณต้องจบต้องจากต้องลาหรือคุณเองมีปัญหาติ่งอะไรในใจก็แล้วแต่เนี่ยมันจะได้ถูกตัดถูกรอนออกไปชีวิตคุณจะมีการยกระดับที่สูงขึ้นแล้วการยกระดับครั้งนี้เนี่ยจะนำพาเอาแต่สิ่งดีๆที่จะยกขึ้นไปพร้อมๆกับชีวิตคุณเท่านั้นค่ะอันนี้คือไทม์ไลน์ของปี 2569 ของลัคนาราศีสิงห์ ได้ใจเพื่อนมากนะ เนี่ยแล้วสำหรับคนที่มีหนังสือเล่มนี้พิมพ์ไม่ต้องพูดเยอะเลยเห็นไหมเพราะหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะจะบอกดวงชะตาพื้นฐานของคุณแล้วก็บอกไทม์ไลน์ด้วยว่าแต่ละคนนะไม่เหมือนกันราชสีห์เหมือนกันเนี่ยดวงไม่เหมือนกันนะมีติดตัวไว้เลยคุณจะได้รู้ว่าเดือนนี้คุณจะเจอกับอะไรเราเตรียมตัวอะไรไว้แล้วเรารู้เราจะดีเนี่ยนะเราจะยิ่งใส่พลังเข้าไปเนี่ยแหละคือไทม์ไลน์ที่พิมพ์พยายามจะนำเสนอพร้อมกับคลิปวันนี้ที่พิมพ์จะมาบอกว่าจริงๆคนเราถ้ารู้อะไรล่วงหน้าเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าเรากำลังจะดีเราจะมีเป้าหมายแหละให้กับตัวเองอันนี้ถ้าใครสนใจเนี่ยติดต่อมาได้เลยตามนี้เลยนะคะราคา 1,050 บาทพิเศษเลยดูดวงฟรีกับพิมพ์พรสวรรค์จากราศีด้วยนะสำหรับวันนี้พิมพ์ขอขอบคุณสิงห์มากเลยราชสีห์ของพิมพ์นะเพื่อนพิมพ์วันนี้ก็พยายามทำหน้าที่ให้กับเพื่อนสิงห์ได้อย่างเต็มที่เพื่อให้สิงห์ได้ประโยชน์จากคลิปในวันนี้ไปสูงสุดเลยนะคะเพื่อนนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ